ครับ วันนี้เราได้ทำคลิป test บอลลูนนี่นะครับบอลลูนที่เราทำมันก่อนนะครับบอลลูนแบบถอดได้นะครับ อันนี้ test มาแล้วนะครับทำคลิปมาแล้วนะครับ ยังโอเคนะครับ สภาพทุ่นแล้วก็บอลลูนนะครับ น้ำไม่เข้านะครับ ใช้การได้นะครับ แล้วก็เวลาวัดปลาก็ไม่หลุดด้วยนะครับ test โดยโปรไทยวาไรตี้นะครับ นี่นะครับ หมาย test ก็เป็นหมายลับนะครับ หมายลับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับ คลิปนี้ได้ปลาด้วยนะครับผมมันสวยเลยอะ มาแล้วตัวแรก โดนแล้วครับ นี่ไง นี่ไง อ่า เนี่ย จังหวะกดลูกนวลจันทร์นะ นวลจันทร์เล็ก ได้ครับ สวยกลัวมันจะโดนไอ้ โอ้มาแล้วนะครับ ตัวแรก เห็นไหมบอกแล้วมันมีปัญหาเรื่องการอ่านทุ่นนะไทยนะ <laughs> มาแล้วนะครับ เบอร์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  โอเค ไปดูใกล้ๆใสสวยอยู่นะ
คาง คาง
<laughs>
อืม
ไหนดู
ปลายคางเนี่ย
มันมีปลาเข้ามาเล่นนะ อ่า นะ โอเคใสสวยอยู่
เกี่ยวไหม
ฮะ
เกี่ยวว่า
เอาเลยเอาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่สวิงไว้เดี๋ยวผมเอาใส่กระชัง โอเค ไซส์นี้ไซส์เมียไม่ด่า
ใช้วีซ่า ใช้ขอวีซ่า
<laughs> นี่นะ ไซส์สวยๆ อืมสวยงามสวยงาม โอเคโอเค
ว่าโอ้ปลาอยู่ในตู้ เอาเมื่อไหร่ก็ได้
ดูกับข้าวกับข้าว
นี่
นะตัว
ไว้สวยนะอย่างนี้นะ
ตัวตัวใหญ่จริงๆใหญ่กว่านี้นะประมาณสัก เจ็ดขีดแปดขีด
อันนี้ไซส์ไอ้นี่เหรอ
อันนี้ไซส์กำลัง
ไซส์รับแขก
ถ้าถ้าไซส์รุ่นนี้เข้านะ มันสวยเลยอะเนี่ยเนี่ย มาละตัวแรก คนไทยกำลังมีปัญหากับการอ่านทุ่น เค อาร์ อยู่
ยังหลอนทุ่นบ่อย
โดนแล้วครับ นี่ไง นี่ไง อ่า เนี่ย จังหวะกด ลูกนวลจันทร์นะ
อืม
นวลจันทร์เล็ก
ยังไม่อยากยก ถนอมปลาถนอมปลา
<laughs> อ่าไอไอไอตัวนี้ปล่อย
ถนอมปลา
ตัวนี้ปล่อย ตัวนี้
ปล่อยต้องปล่อย
อนาคตของชาติ เออ
ความหวังของเราในอนาคต
หมด เออ มันได้ปลาตอนแบตหมด น่ะ โอ้โห
ไม่ใช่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 
นั่นน่ะ นั่นน่ะ ใช่กะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เออมันชนตรงนี้สิ
เหรอ
เออ
โอ้
ชนข้างบน
<laughs> จึกยักจึกยัก ห้อยบกมันดึงโอ้โห จังหวะ จังหวะ จังหวะ
ทุ่นมันใหญ่พี่ทุ่นมันใหญ่ไปต้องเปลี่ยนทุ่น
โอ้ได้อีกแล้วอีกแล้ว
<laughs>
ทุ่นใหญ่อีกแล้ว ไม่ใหญ่นะมันยาว
มันยาว
เออ งานเข้าแล้วป่ะ
อันนี้คือข้อเสียของ เค อาร์
เดี๋ยวแกะก่อนแกะก่อนแป๊บนึงนะ โอเค
อยากเจอของใหญ่ๆอันนี้ใส่โอลิงมากัน แรงกระชากแล้วอ่ะ
อ่า
เสียเสียแผนเลย
อ่าข้างบนนะมันมีอยู่ แต่เขามันไม่มีใครไปตกไงแต่ก็น่าจะกินอยู่ มีปลาใหญ่มันมีอยู่ เป็นหมายหมู่บ้าน ถ้ามีเจ้าถิ่นพาไปดีกะเราไม่ใช่เจ้าถิ่นนี่ นี่ส่งก๊อกไง
โดนละ
ก๊อกเยอะ
เออนี่นี่ไงนี่ไงปลาพกเนี่ยไหนไหนเอาเอามาดู
อืม
หันมาดูกล้องเออดิ
อืม
เต็มปากเต็มปาก
ผมว่าเต็มพุงมากกว่า
โอ้โหดูพุงมันดินี่มันนี่มันเกือบจะ short body แล้วเนี่ย
<laughs>
ไอไอตัวที่มัน short body นะ ตัวมันจะเหลืองแล้วก็ เหมือนปลาทองเลยอะ ที่ผมตกได้บ่อยๆอะ ถ้า balance ลองตก balance ดูสิเราจะรู้ว่าทุกทีเป็นเป็นยังไง
โอ้ เออ
ฮะ
เดี๋ยวก็แซบเดี๋ยวก็แซบ
เออลองตกทุ่นเล็กๆอย่างที่ ไทยลองตกดูสิโอ้โห นะ โอ้ นี
ถอน่จังหวะถอน
นี่นี่สวย สวน นวลจันทร์นวลจันทร์นะครับ นวลจันทร์ ถ้าใส่สักสามโลจะดีกว่านี้นะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูไซส์ปลากัน
อีกประมาณสองปี อีกประมาณสองปี
ไซส์ปลานะครับ สวยเต็มปากเต็มปาก
เต็มปากครับอ่า
อืม โอ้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  ไซส์ปลาสร้อย สวยสวย ปล่อยนะครับแหม โอเคสวยงามสวยงาม นี่ปลาตัวที่
สี่
สี่เนาะ ปลาตัวที่สี่แล้วนะ
เรากำลังหาโทฟี่อยู่
<laughs>
โทฟี่มัก
ยังไม่ใช่เป้าหมายนะครับ
โทฟี่มักจะมา ให้โอกาสตอนท้ายๆ
หมายลับโอ้เราลืมเกือบลืมจุดประสงค์เราแล้วเนี่ยจุดประสงค์วันนี้คือจะ
นะ
test
เทป
บอลลูนนะครับ บอลลูน
เดี๋ยวเราจะเอาให้ดู
นะครับ test บอลลูนนะครับที่ทำเมื่อวานนะครับ วันนี้หาหมายมา test
อ่า ให้ดูกันเดี๋ยวมืดมองไม่เห็น
นี่เออเดี๋ยว นี่นะครับ เรามา test ตัวนี้กันนะครับนี่ ทุ่นตัวเมื่อวานนะครับนี่ ตัวนี้ นี่ก็ตกมา สักพักแล้ว น้ำไม่เข้านะครับน้ำไม่เข้าเพราะว่ารูนี้มันก็ ชิด โอเคนะครับใช้ได้นะได้ปลาอยู่
ได้ปลาอยู่โอเค
สี่ตัวละ
อาการออก
<laughs> เทสโดยโปรไทยนะครับไทยวาไรตี้นะครับ
อาการสวย อาการยกนี่คือแบบ ใจจะขาด
<laughs> ยกนิ่มนะยกนิ่มช้า
ยกนิ่มนะ ไหลช้าๆขึ้นช้าๆ
ครับสำหรับการเทสวันนี้นะครับถือว่า ครับ